สวัสดีครับผมนายหัวสมบุญนะครับวันนี้ผมก็มายืนอยู่ริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากภูเขาหิมาลัยนะครับน้ำแข็งบนภูเขาหิมาลัยเนี่ยละลายไหลมา ไหลผ่านมาระยะทางเป็นพันๆกิโลนะครับ ไหลผ่านมาผ่านทิเบตผ่านจีนผ่านลาวผ่านเวียดนามผ่านไทย แล้วก็ผ่านกัมพูชาแล้วก็ลงอ่าวไทยนะครับระยะทางค่อนข้างจะไกลมีคำพูดอยู่ประโยคนึงว่า แม่น้ำโขงสีปูนแม่น้ำมูลสีครามนะครับ แม่น้ำโขงเนี่ยพอไหลมาถึงประเทศจีนแล้วเนี่ย ไหลมาถึงจีนมาถึงยูนานเนี่ยแขนงหนึ่งของยูนานเนี่ยมันก็จะไหลต่อไปที่ทิเบตนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ที่เป็นดินแดงนะครับคนจีนเรียกว่าเซี่ยโทนะครับเซี่ยโทแปลว่าดินแดง แม่น้ำโขงก็พัดความแดงความขุ่นมัวเนี่ยจากนั่น มาถึงประเทศไทยนะครับ ก็เหมือนกับ ชีวิตคนนะครับที่ ระยะทาง ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยครับ เหมือนกับชีวิตคนที่ดำเนินชีวิตผ่านมา สร้างเวรสร้างกรรมกันมานะครับ ก็เหมือนกับแม่น้ำที่พัดความขุ่นมัวมาส่วนแม่น้ำมูลสีครามเนี่ยแม่น้ำมูลเนี่ย ต้นกำเนิดอยู่ที่โคราชนะครับ ไหลผ่านลำตะคองผ่านทุ่งสำริดนะครับแล้วก็ผ่านทุ่งกุลานะครับทุ่งกุลาเนี่ยมันเป็นพื้นที่อีสานเป็นดินปนทรายนะครับทราบความที่เป็นดินปนทรายเนี่ยเขาก็ กองตะกอนความขุ่นมัวจึงทำให้มันใส ก็เลยกลายเป็นแม่น้ำมูลสีครามนะครับ แม่น้ำโขงสีปูนแม่น้ำมูลสีครามเนี่ยก็หาชมกันได้อยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแม่น้ำสองสายเนี่ยจะไหลบรรจบกันที่นั่นนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เห็นสายน้ำที่ไหลมาเนี่ยระยะทางเป็นพันโลผ่านอะไรต่างๆนานามาก็เหมือนชีวิตคนที่ผ่านเรื่องราวต่างๆนานามาก็เห็นถึงธรรมะและสัจธรรมนะครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยววันนี้ผมก็จะค้างที่นี่แหละที่หนองคายที่แม่น้ำโขงเลยเช่าที่พักไว้แล้วพรุ่งนี้จะข้ามไป เวียงจันทร์นะครับก็จะพาพ่อแม่พี่สาวไปไหว้พระที่นั่นที่เวียงจันทร์แล้วก็จะกลับเสร็จแล้วจะไปไหนต่อก็เดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะถ่ายรูปนะครับหรือว่าทำเป็นคลิปวิดีโอที่พระธาตุหลวงเวียงจันทร์กลับมาฝากเพื่อนๆครับสวัสดีครับ